ทำตัวเป็นศาลเตี้ยทำตัวเป็นผู้มีอำนาจมันเกินงามแล้ว
ถ้าคิดว่าถูกก็แจ้งมาเท่านั้นแหละ
ตอนนี้ยังนับถือพี่หนุ่มเป็นพี่ชายอยู่ไหมครับ
ใส่หัวแทนแล้วกัน
เมื่อไหร่ที่ผมรับหมายเรียกจากตำรวจนะครับผมจะแจ้งความกลับทันทีในข้อหาแจ้งความเท็จเมื่อไหร่ที่รับปุ๊บผมสวนตับแตกเหมือนกัน
ผมไม่ได้อยากทำอะไรใครเลยผมก็ชอบความสงบแล้วก็อยู่แบบสงบสงบ แต่พอดีว่าผมก็มาปรึกษาอาจารย์นะครับอาจารย์ประมาณก็ดูทุกอย่างให้พอดีอาจารย์ก็บอกว่าเออมันมันมันเกินงามแล้วเพราะปกติเนี่ยผมพูดวันเดียวแล้วผมไม่ออกเลยก็ได้แต่ปรึกษากับอาจารย์ประมาณอยู่หลังบ้านอย่างเดียวแต่อาจารย์ประมาณเห็นว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยออกมามั่วกันเยอะละ แล้วก็ออกมาเกินงามบางคนเนี่ยด่าถึงบุพการี ว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนบางคนด่าผมไม่มีครูบาอาจารย์บางคนก็ด่าผมว่าผมเป็นนักตบทรัพย์เอา วาทกรรมแปลกๆเนี่ยมายื่นให้กับตัวผม ใช้สื่อมวลชน ในทางที่ผิด เอาความรักความเคารพที่ประชาชนมีให้เนี่ยไปใช้ในสิ่งที่ผิด ไปตั้ง กลุ่มตั้งแก๊งไปรวมตัวกันมากล่าวโทษว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ดีในสังคมทั้งที่ ไม่ได้ดูความจริงอะไรเลย ทำตัวเป็นศาลเตี้ยทำตัวเป็นผู้มีอำนาจมาบ่งชี้ต่างๆนานาให้สังคมคอยตามจริงๆแล้วผมมองว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้อยากอะไร แต่อาจารย์แกบอกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละคือปล่อยให้สังคมดำเนินไปแบบนี้ไม่ได้เราอยากอยู่ในสังคมที่น่าอยู่เราอยากอยู่บนสังคมที่ทุกคนเคารพกฎหมายเดียวกัน แล้วพวกผมอ่ะยืนยันตลอดเลยว่าผมนั้นเคารพกฎหมายเป็นที่ตั้ง
เขาก็สั่ง ยุติการสอบสวนยุติการดำเนินคดีแต่ทั้งหมดนี้ทั้งหมดเนี่ย พยานหลักฐานผมว่าชัดเจนพอ นะครับถ้าพี่น้องทุกคนที่ดูข่าวชัดเจนพอครับข้อความที่ให้สัมภาษณ์ไปข้อความต่างๆที่ชี้นำสังคมไปเนี่ยเพียงพอว่าหมิ่นประมาทคุณฟิล์มแน่นอน
ทนายคะทนายมั่นใจในพยานหลักฐานที่ตัวเองมีอยู่ณตอนนี้ไหมคะ
โดยการโฆษณา อะไรนะ
มั่นใจในพยานหลักฐานที่มี
อ๋อมั่นใจมั่นใจพยานหลักฐานก็มีทุกคนอยู่ในมีอยู่ในมือเลย
ยืนยืนยันจะเอาเรื่องถึงที่สุดไหมคะ
เอาต้องถึงที่สุดอยู่แล้ว
ถ้าเขามาขอเจรจา
โอ้ยอย่าไม่เอามา
มาขอเยอะแล้วครับมาขอมาขอหลายหลายคนแล้วแต่ว่า
คือ คือคือ
ไม่หมายถึงว่าถ้าจะเป็นเจ้าตัวเลยอย่างเงี้ย
ไม่อยากไม่
คือเขาคงไม่กล้าครับเพราะว่าผมก็มองว่าการกระทำแบบนี้มันไม่แมนนะ คือคุณมาหิวแสงแล้วพอคุณได้แสงไปแล้วแต่คุณก็ส่งคนมาขอโทษผมอะผมว่ามันไม่แมนนะแล้วผมก็ไม่ชอบแบบนี้
เอ่อ คือทำลายทำลายชื่อเสียงคนอื่นก่อน
เออ
ทำลายชื่อเสียงของของคนอื่นเพื่อตนเองจะยืนอยู่ตรงนั้น
แล้วผมก็มีหลักฐานหมดนะผมเก็บหลักฐานหมดที่เขามาขอโทษผมก็เก็บไว้หมดเพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยเก็บอะไรพวกนี้นะแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องเอามาปกป้องตัวเอง และอย่างแบบที่ทุกท่านถามกันมาอย่างเงี้ยว่าเรามีพยานหลักฐานไหมต้องบอกว่ามีครบ แล้วที่ผมบอกว่าคือค่อนข้างที่จะเป็นสื่อกับกับสิ่งที่ผมเจอเนี่ยครั้งนี้มันหนักที่สุดเลยเพราะว่าคนที่ผมเจอแต่ละคนเนี่ยเป็นคนที่เป็นสื่อต้องใช้คำว่าเป็นสื่อเพราะว่าเขาใช้เทคนิคโดยการที่ไปหาว่าผมมีรูปอยู่กับนี้
ผู้ผู้ที่จะถูกกล่าวหานะครับมีสองคนครับ มีอี้แทนคุณกับคุณหนุ่มกรรชัยครับเมื่อก่อนผมก็ถามปีปีไม่ตัดพี่ตัดน้องแบบพี่บอกแค่พี่พี่ผมคนก่อนเนี่ย พี่ผมคนก่อนนั้นเขาไม่อยู่แล้วเนี่ยไอ้คนนี้ไม่ใช่พี่ผมแล้ว
ครับ
ถึงพี่หนุ่มเป็นพี่ชายอยู่ไหมครับ
อะไรฮะ
ยังยังไม่พูดดีกว่า ครับ ใช่มันจะแบบว่าเงียบๆไปครับ โอ้โห ใส่หัวแทนแล้วกัน